ไอ้ที่มันน่าห่วงน่ากลัวก็คือเหล่านักบวชนั่นแหละท่านจะอยู่ลำบากในอนาคตการข้างหน้า ดิฉันเคยเตือนแล้วเตือนแล้วเตือนอีกแต่ก็ไม่ได้นำพานะคะเหมือนพยายามสีซอให้ควายฟังอ่ะดิฉันไม่ได้บอกว่าพระเป็นควายนะแต่มันเป็นสำนวนเปรียบเทียบ เหมือนเราพยายามพูดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้นำพาหรอกเขาก็ไม่ฟังหรอกเพราะพระอยู่ในฐานะที่ มันมีทั้งยศตำแหน่งมีทั้งปัจจัยลาภปัจจัยเงินทองเขาไม่ฟังเสียงเราหรอกไม่ฟังเสียงเตือนเราหรอกเขาฟังแต่เสียงอวยเสียงชม เสียงเยินยอเสียงสรรเสริญเขาไม่ฟังเสียงติเสียงเตือนเขาไม่ฟัง เขาไม่ฟัง เขาไม่ฟังดิฉันหรอก ดิฉันพยายามเตือนบอกว่าพวกท่านจะอยู่ลำบากนะในอนาคตถ้าท่านยินดีกับการที่ท่านทุกวันนี้คือบทบาทพระมันน้อยลงเต็มทีแล้ว พระส่วนใหญ่นะที่พึงใจพอใจกันอยู่ในผ้าเหลืองเนี่ยบทบาทอยู่แค่ในฐานะของผู้ประกอบพิธีกรรมรับจ้างประกอบพิธีกรรม คือรับจ้างไปฉันรับจ้างไปสวดฉันยังต้องรับจ้างนะเพราะว่าใส่ซอง รับจ้างไปฉันรับจ้างไปสวดรับจ้างไปทำพิธีกรรมแค่นั้นเลย พระไม่ได้อยู่ในฐานะของผู้เผยแผ่ศาสนาให้หลักธรรมคำสอนไม่ได้อยู่ในฐานะที่เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่แท้จริงที่คนจะนึกถึงเพราะคนมองว่านี่คือครูบาอาจารย์ครูอุปัชฌาย์อาจารย์จะมีอยู่บ้างก็เป็นพระนอกกระแสเป็นพระที่ท่านสายปฏิบัติวัดป่าวัดอะไรไปที่ท่านเป็นสำนักปฏิบัติธรรมของท่านที่จะมีลูกศิษย์ลูกหาที่เข้าไปหาเพราะคิดว่าเนี่ยคือครูบาอาจารย์คือคุรุภาษาบาลีทั้งหมดคือคุรุคือผู้นำทางจิตวิญญาณ มีแต่เหลือน้อยแต่พระส่วนใหญ่เนี่ย 70-80% พึงใจที่จะอยู่ในฐานะเหมือนคนรับจ้างประกอบพิธีกรรม เข้าใจไหม มีคุณค่าแค่พอมองว่าแล้วพอใจด้วยนะพระก็พอใจเวลาที่แบบชาวบ้านเชิญไปสวดไปนั่งสวดนั่งปลุกนั่งเสกนั่งอะไรอย่างเงี้ยชอบเพราะว่ามันง่ายดีถ้าให้สอนน่ะมันยากพระก็เลยติดนิสัยสันดานที่จะไม่ ศึกษาทำให้มันลึกซึ้งแล้วเอามาเผยแผ่มาเทศมาบอกมาสอนแล้วก็ไม่อย่างลงสู่การปฏิบัติเพราะเข้าใจและรู้สึกว่าไม่จำเป็น ไม่ต้องศึกษาศึกษาก็ไม่จำเป็นไม่ต้องปฏิบัติเพราะปฏิบัติก็ไม่จำเป็นเพราะทุกวันนี้เวลาได้เงินได้ทองได้มาจากการสวดและการทำพิธีกรรมอย่างเดียว พระก็เลย ยินดีพอใจกับการสวด บวชเข้าไปก็เตรียมสวดถ้าสวดมนต์ได้ก็ สบาย มีมนต์สวดมนต์ได้สบาย ติดอุปนิสัยในการที่จะไม่ศึกษาธรรมให้ลึกซึ้งเพื่อเอามาบอกมากล่าวมาสอน แต่เน้นว่าขอให้อยู่ในหน้าที่สวดเพราะสวดแล้วได้เงินแต่สอนบางทีไม่ได้นะ ไม่ได้ได้น้อยได้ยากแต่สวดได้ง่าย ยิ่งทำยิ่งเป็นเจ้าพิธีทำพิธีกรรมได้เยอะ ยิ่งดี บางอย่างทุเรศทุรังก็ทำ หลายเรื่องเป็นเรื่องทุเรศทุรังก็ทำเช่นไปเอาดีทางด้านโหราศาสตร์ ไปเอาดีทางด้านไสยศาสตร์ ไม่ว่าจะเจิมมือเจิมกระเป๋าเจิมผากเจิมอะไรที่มันไม่ต้องเป็นการสอนทำแต่มันได้เงินง่ายๆ เก็บค่าครูเอา เก็บค่าครู พอใจเป็นเหมือนคนที่รับจ้างทำพิธีกรรมและได้ตังค์ ก็เลยไม่ได้มีคุณค่าในฐานะที่เป็นคุรุเป็นครูอาจารย์ ชาวบ้านศรัทธาก็ศรัทธาแบบฉาบฉวย ศรัทธาพระเพราะเห็นว่าพระรูปนี้ขลังศักดิ์สิทธิ์ ทำพิธีกรรมให้ได้ก็เข้าไปหาและเข้าไป ไปนับดูได้เลยพระที่เข้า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 กันไปอ่ะ แป๊บเดียว เดี๋ยวไปแล้วก็เบื่อแล้ว เป็นศรัทธาเบื่อง่าย